คุณเคยสังเกตไหมว่า คนบางคนดูเหมือนจะเปล่งประกายขึ้นมาทันที หลังจากที่พวกเขาปล่อยวางบางสิ่งไป ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรืองานที่ทำให้หมดไฟ แต่เป็นอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้นมาก บางอย่างที่พวกเขาแบกเอาไว้นาน จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนพวกเขาไปแล้ว มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่มันเหมือนกับว่าพวกเขาได้กลายเป็นคนละคนไปเลย ใบหน้าผ่อนคลายลง ไหล่ที่เคยตึงเครียด ตอนนี้ผ่อนคลาย และดวงตาของพวกเขา ดวงตาของพวกเขาดูมีชีวิตชีวาในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมานานแสนนาน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของคนคนหนึ่ง เมื่อพวกเขาในที่สุดปล่อยวาง ความจริงก็คือ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้ มันเป็นหนึ่งในการกระทำที่กล้าหาญที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งสามารถทำได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองและจิตใจในช่วงเวลานั้น มันลึกซึ้งมากกว่าที่เราเคยคิด ลองนึกภาพสักครู่ คุณกำลังถือแก้วน้ำอยู่ในมือ ตอนแรกมันไม่หนัก มันสบายดี แต่ถ้าคุณถือมันไว้นาน ห้า นาที สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง แขนของคุณเริ่มสั่น กล้ามเนื้อของคุณร้องไห้ขอความช่วยเหลือ น้ำหนักไม่ได้เปลี่ยน แต่ผลกระทบของมันกับร่างกายของคุณนั้นทวีคูณขึ้นทุกวินาที นี่คือสิ่งที่การยึดติดทำกับจิตใจของเรา ตอนนี้ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณวางแก้วนั้นลง ความโล่งใจทันที แขนของคุณตกลง เลือดไหลเวียนกลับมา คุณไม่ได้ตระหนักว่าร่างกายของคุณเครียดขนาดไหน จนกว่าคุณจะปล่อยมันไป นั่นคือสิ่งที่การปล่อยวางรู้สึกเหมือนในระดับจิตวิทยา แต่มันซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะสิ่งที่เราปล่อยวางมักจะไม่ใช่แค่สิ่งของ หรือคน หรือสถานการณ์ มันเป็นเรื่องราวที่เราเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับตัวเราเอง คุณเห็นไหม เมื่อคุณยึดติดกับบางสิ่ง สมองของคุณสร้างเส้นทางประสาทรอบๆมัน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการทำงานเริ่มต้นของคุณ การคิดของคุณ รูปแบบอารมณ์ของคุณ แม้แต่ความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับตัวเอง ก็ถักทอเข้ากับสิ่งที่คุณกำลังยึดติดอยู่ ทำไมถึงยากขนาดนี้ที่จะปล่อยวางคนที่ทำร้ายเรา ทำไมเราถึงยึดติดกับงานที่ไม่ทำให้เราพอใจอีกต่อไป ทำไมเราถึงแบกแบกความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองที่ไม่เป็นจริงอีกต่อไป หรือบางทีอาจจะไม่เคยเป็นจริงเลย เพราะยึดติดนั้นให้ความรู้สึกปลอดภัยกับเรา แม้เมื่อมันทำให้เราเจ็บปวด นี่คือที่ที่มันน่าสนใจจริงๆ ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า devil you know bias สมองของเราถูกต่อสายมาเพื่อชอบสิ่งที่คุ้นเคย แม้ว่าสิ่งที่คุ้นเคยนั้นจะเป็นอันตรายก็ตาม ความไม่แน่นอนสำหรับสมองของเรานั้นเท่ากับภัยคุกคาม และการปล่อยวางหมายความว่าต้องก้าวเข้าสู่ความไม่แน่นอน ดังนั้นเราจึงยึดติด เราบอกตัวเองว่าอาจจะมันจะดีขึ้น หรือถ้าฉันพยายามหนักขึ้นอีกนิด หรือนี่คือทั้งหมดที่ฉันสมควรได้รับ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณในที่สุดปล่อยวาง ในระดับประสาทวิทยามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ก่อนอื่น ระดับคอร์ติซอลของคุณ ฮอร์โมนความเครียดเริ่มลดลง คุณรู้ไหมว่า ความเครียดเรื้อรังจากการยึดติดกับบางสิ่งที่ไม่ดีต่อคุณทำอะไรกับร่างกายของคุณ มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอลง รบกวนการนอนหลับของคุณ มันทำให้คุณตัดสินใจได้ยาก และมันทำให้คุณรู้สึกหมดหนทางอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณปล่อยวาง สัญญาณความเครียดนั้นเริ่มสงบลง และร่างกายของคุณในที่สุดก็สามารถเริ่มซ่อมแซมตัวเองได้ แต่มันลึกกว่านั้น อะมิกดาลา ศูนย์กลางความกลัวในสมองของคุณ เริ่มสงบลง มันไม่ได้อยู่ในโหมดภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องอีกต่อไป และเมื่อเกิดเรื่องนั้นขึ้น คอร์เทกซ์ส่วนหน้าของคุณ ส่วนที่มีเหตุผลและตัดสินใจของสมอง ได้รับพื้นที่ในการหายใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกคนมักจะพูดว่า พวกเขารู้สึกเหมือนหมอกในสมองหายไป พวกเขาคิดได้ชัดขึ้น เขาเห็นสถานการณ์ในมุมที่เขาไม่สามารถเห็นได้ ในขณะที่เขายังยึดติดอยู่ แต่นี่คือส่วนที่สวยงามจริง ๆ เมื่อคุณปล่อยวางบางสิ่ง คุณไม่ได้ถอนอะไรบางอย่างออกจากชีวิตคุณไป คุณกำลังสร้างพื้นที่สำหรับอะไรใหม่ นึกถึงมันแบบนี้ จิตใจของคุณเป็นเหมือนสวน ถ้าคุณใช้เวลาและพลังงานทั้งหมดของคุณในการรดน้ำต้นไม้ที่ตายแล้ว คุณจะไม่มีอะไรเหลือสำหรับพืชใหม่ที่อาจจะเติบโตได้ การปล่อยวางเป็นการถอนต้นไม้ที่ตายออก มันเจ็บปวด มันสกปรก และมันรู้สึกผิดในตอนแรก แต่เมื่อต้นไม้นั้นหายไป คุณก็เห็นว่ามีพื้นที่มากแค่ไหน คุณเห็นแสงแดดสามารถเข้าถึงได้ไกลแค่ไหน นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการเติบโตหลังความบอบช้ำทางใจ มันเป็นปรากฏการณ์ที่มีการบันทึกไว้อย่างดี ที่คนซึ่งผ่านการปล่อยวางอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะการยุติความสัมพันธ์ การออกจากงาน หรือการปล่อยวางความเชื่อที่เก่าแก่กับตัวเอง มักจะพบว่าตัวเองเข้มแข็งขึ้น มีความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น และมีความเชื่อมั่นขึ้นกว่าที่เคย แต่นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณเกี่ยวกับการปล่อยวาง มันไม่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด คุณไม่ได้ตื่นขึ้นมาสักวันและก็รู้สึกว่า เอาละฉันเสร็จแล้ว แล้วทุกอย่างก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ การปล่อยวางเป็นกระบวนการ และบางครั้งมันรู้สึกเหมือนหนึ่งก้าวไปข้างหน้า สองก้าวถอยหลัง คุณอาจจะมีวันที่คุณรู้สึกว่าเข้มแข็ง วันที่คุณแน่ใจในการตัดสินใจของคุณ วันที่คุณเห็นอนาคตที่กระจ่างชัดขึ้น แล้วก็มีวันที่ความสงสัยเข้ามาคืบคลาน วันที่คุณสงสัยว่าคุณทำผิดไปหรือเปล่า วันที่ความเหงาหรือความกลัวรู้สึกท่วมท้นจนคุณอยากจะถอยกลับไป และนั่นปกติมาก นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังล้มเหลว มันหมายความว่าคุณเป็นมนุษย์ คุณเห็นไหม สมองของคุณไม่ได้แค่ปล่อยเส้นทางประสาทเก่าๆไปทันที มันสร้างเส้นทางเหล่านั้นมานานหลายเดือน หลายปี บางทีอาจจะเป็นทศวรรษ มันต้องใช้เวลาในการสร้างเส้นทางใหม่ ในการฝึกฝนรูปแบบใหม่ในการคิด ในการรู้สึก ในการเป็นอยู่ นี่คือที่ที่หลายคนติดขัด พวกเขาปล่อยวางบางสิ่ง และสักพักหนึ่งมันรู้สึกดี พวกเขารู้สึกเบาขึ้น พวกเขารู้สึกว่าเป็นอิสระ แต่แล้วความยากลำบากเข้ามาแทนที่ ความสงสัย ความเหงา ความไม่แน่ใจ และในช่วงเวลาแห่งความอ่อนแอ พวกเขาถึงกลับไปหาสิ่งที่พวกเขาปล่อยวาง พวกเขากลับไปหาคนอดีต พวกเขากลับไปทำงานที่ไม่ดีต่อพวกเขา พวกเขากลับไปหาความเชื่อเก่าๆ และพวกเขารู้สึกอับอายขายหน้า เหมือนกับว่าพวกเขาล้มเหลว แต่นี่คือความจริง การกลับไปไม่ได้หมายความว่าการปล่อยวางไม่ได้ผล มันหมายความว่าคุณยังคงเรียนรู้ นักจิตวิทยาที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม พบว่าคนส่วนใหญ่ผ่านสิ่งที่เรียกว่า วงจรการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะติด คุณครุ่นคิด คุณเตรียมการ คุณดำเนินการ บางทีคุณถอยกลับ และแล้วคุณครุ่นคิดอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่คุณผ่านวงจรนี้ คุณเรียนรู้บางสิ่ง คุณเข้มแข็งขึ้นอีกนิด คุณเข้าใจตัวเองดีขึ้นอีกหน่อย และในที่สุด ถ้าคุณยังคงทำต่อไป การปล่อยวางนั้นติด ผู้คนที่ปล่อยวางได้สำเร็จมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งกว่าคนอื่นโดยธรรมชาติ พวกเขาไม่มีพลังจิตเหนือมนุษย์ พวกเขามีแค่สิ่งหนึ่ง ความเมตตาต่อตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่าการปล่อยวางไม่ได้เป็นเชิงเส้น พวกเขาใจดีกับตัวเองในวันที่ยากลำบาก พวกเขาไม่ทำโทษตัวเองเพราะช่วงเวลาแห่งความอ่อนแอ และพวกเขาเข้าใจว่าการเยียวยาไม่เหมือนกับการลืม คุณไม่จำเป็นต้องลืมในการปล่อยวาง ในเป็นเรื่องของการเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับความทรงจำนั้น มันเป็นเรื่องของการหยุดปล่อยให้อดีตกำหนดอนาคตของคุณ ลองคิดถึงมันแบบนี้ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือเชือกที่ผูกอยู่กับบางสิ่ง คนอื่นที่อีกด้านของเชือกกำลังดึง และคุณก็ดึงกลับ มันเป็นการชักเย่อยึด คุณเหนื่อย แขนของคุณปวด แต่คุณไม่สามารถปล่อยได้ เพราะถ้าคุณปล่อย คุณรู้สึกว่าคุณจะแพ้ แต่นี่คือสิ่งที่การปล่อยวางจริง ๆ สอนคุณ ไม่มีใครชนะหรือแพ้ในการชักเย่อ การชนะคือการปล่อยเชือก การชนะคือการตระหนักว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมเกมนั้นเลย และเมื่อคุณปล่อยเชือก บางสิ่งที่น่าทึ่งเกิดขึ้น คนอื่นๆที่ยังคงดึงอยู่ก็ล้มลง พวกเขาไม่มีอะไรจะต่อต้านอีกต่อไป และคุณ คุณก็เป็นอิสระที่จะหันหลังกลับและเดินทางไปในทิศทางของตัวเอง นี่คือสิ่งที่คนที่ปล่อยวางเข้าใจ พวกเขาเข้าใจว่า บางครั้ง ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถแสดงให้ใครสักคนเห็น รวมถึงตัวคุณเอง คือการปล่อยพวกเขาไป บางครั้ง ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ คือการยอมรับว่าบางสิ่งไม่ได้ถูกออกแบบไม่อยู่ในชีวิตของคุณตลอดไป และนั่นก็โอเค และนี่คือที่ที่มันซับซ้อนจริง ๆ เพราะเรามักจะสับสนระหว่างความภักดีกับการยึดติด เราคิดว่าถ้าเรารักใครสักคน ถ้าเราทุ่มเทกับบางสิ่ง เราควรจะต่อสู้เพื่อมัน เราควรจะไม่ยอมแพ้ และมีช่วงเวลาที่ความคิดนั้นถูกต้อง มีความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อ มีความฝันที่คุ้มค่าที่จะยึดมั่น แต่ก็มีเวลาที่การต่อสู้นั้นไม่ใช่ความกล้าหาญ มันคือความกลัว ความกลัวของความไม่แน่นอน ความกลัวของความเหงา ความกลัวที่จะรู้ว่าเราเป็นใครนอกเหนือจากสิ่งนี้ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการลงทุนที่จม เราได้ลงทุนเวลา พลังงาน อารมณ์ มากมายในบางสิ่ง และความคิดที่จะเดินจากนั้นรู้สึกเหมือนกับการเสียทุกสิ่งไป แต่นี่คือความจริง ถ้าคุณอยู่บนเส้นทางที่ผิด การเดินต่อไปจะไม่ได้นำคุณไปยังจุดหมายที่ถูกต้อง มันจะแค่พาคุณไปไกลจากมันมากขึ้น การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณเสียเวลาไป มันหมายความว่าคุณกำลังเคารพการเดินทางที่พาคุณมาถึงที่นี่ แต่คุณก็พร้อมที่จะเดินต่อไป นักวิจัยที่ศึกษาการปล่อยวาง พบว่ามีรูปแบบที่ผู้คนต้องผ่าน และการเข้าใจรูปแบบนี้สามารถทำให้กระบวนการทำได้ง่ายขึ้น ขั้นแรกคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า การตระหนักรู้ก่อน นี่คือช่วงเวลาก่อนที่คุณพร้อมที่จะยอมรับว่ามีบางสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะไม่มีความสุข แต่คุณไม่พร้อมที่จะทำอะไรกับมัน คุณบอกตัวเองว่าทุกอย่างดี หรือมันอาจจะดีขึ้น หรือนี่เป็นเพียงช่วงที่ยากลำบาก และคุณก็เข้าสู่ขั้นการครุ่นคิด นี่คือเมื่อคุณเริ่มตระหนักว่ามีบางสิ่งที่ผิด คุณเริ่มคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะกระทำ คุณชั่งน้ำหนักความดีกับความชั่ว คุณมองหาสัญญาณ คุณรอจุดที่เหมาะสม ขั้นตอนนี้อาจจะน่าหงุดหงิด เพราะคุณติดอยู่ระหว่าง คุณรู้ว่าคุณต้องการปล่อยวาง แต่คุณก็ยังไม่พร้อมอย่างสมบูรณ์ และนั่นก็โอเค ขั้นตอนนี้จำเป็น นี่คือที่คุณสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจที่คุณจะต้องการ จากนั้นคุณไปถึงขั้นการเตรียมการ นี่คือเมื่อคุณเริ่มทำขั้นตอนเล็กๆ ต่อการปล่อยวาง บางทีคุณอาจจะเริ่มสร้างขอบเขต คุณอาจจะเริ่มค้นหาทางเลือกอื่นๆ คุณอาจจะเริ่มบอกคนที่คุณไว้ใจว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และในที่สุดคุณก็ไปถึงขั้นการกระทำ นี่คือเมื่อคุณปล่อยวาง คุณยุติความสัมพันธ์ คุณออกจากงาน คุณตัดสินใจ และช่วงเวลานั้นมักจะรู้สึกท่วมท้นในขณะที่มันเกิดขึ้น แต่การเดินทางไม่จบลงที่นั่น หลังจากการกระทำมาถึงขั้นที่อาจจะเป็นสำคัญที่สุด การบำรุงรักษา นี่คือที่คุณทำงานเพื่อสร้างชีวิตใหม่ของคุณ เพื่อสร้างรูปแบบใหม่ เพื่อกลายเป็นคนที่คุณต้องการเป็น และใช่ บางครั้งจะมีการกลับไปสู่เดิม และถ้ามันเกิดขึ้น มันไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว มันหมายความว่าคุณกำลังเรียนรู้วิธีการปล่อยวางในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น มีบางสิ่งที่สวยงามเกิดขึ้นในจิตใจของคนที่ในที่สุดปล่อยวาง และมันไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขาปล่อยไป มันคือสิ่งที่พวกเขาค้นพบ เมื่อคุณปล่อยวางความต้องการความเห็นชอบจากคนที่ไม่เคยให้ คุณค้นพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องมันเพื่อให้เป็นคนสมบูรณ์ เมื่อคุณปล่อยวางความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเล็ก คุณค้นพบว่าคุณสามารถเติมพื้นที่ทั้งหมดได้ด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณปล่อยวางความเชื่อที่จำกัดว่าคุณเป็นใคร คุณค้นพบว่าคุณมีความเป็นไปได้มากกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้ คุณเห็นไหม การปล่อยวางไม่ใช่แค่การสูญเสีย มันเป็นการปลดปล่อย มันปลดปล่อยคุณจากความคาดหวังที่คุณไม่สามารถตอบสนองได้ มันปลดปล่อยคุณจากมาตรฐานของคนอื่นที่ไม่ตรงกับของคุณ มันปลดปล่อยคุณจากเวอร์ชั่นของตัวเองที่คุณคิดว่าคุณควรจะเป็น และมันอนุญาตให้คุณเป็นที่คุณเป็นจริงๆ และที่น่าทึ่งคือ เมื่อคุณเป็นที่คุณเป็นจริงๆ สิ่งที่เหมาะสมเริ่มเข้ามาหาคุณ ความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง งานที่ถูกต้อง ชีวิตที่รู้สึกเหมือนเป็นของคุณ นี่ไม่ใช่ความคิดเชิงบวก นี่เป็นจิตวิทยาจริงๆ เมื่อคุณหยุดปล่อยให้พลังงานของคุณไหลลงท่อระบายน้ำ เมื่อคุณหยุดพยายามทำให้สิ่งผิดๆทำงาน คุณมีทรัพยากรที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้อง คุณเริ่มสังเกตเห็นโอกาสที่คุณพลาดไป คุณมีพลังงานที่จะไล่ตามพวกมัน คุณมีความชัดเจนในการตัดสินใจที่ดีกว่า และคุณมีความมั่นใจที่จะเดินทางในทิศทางของสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา แต่นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เคยห่วงใย มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เคยรัก มันไม่ได้หมายความว่าเวลานั้นไร้ความหมาย การปล่อยวางหมายความว่าคุณรักตัวเองพอที่จะหยุดยึดติดกับสิ่งที่ทำร้ายคุณ มันหมายความว่าคุณใจดีพอกับตัวเองที่จะให้ตัวเองโอกาสที่ดีกว่า มันหมายความว่าคุณกล้าหาญพอที่จะพูดว่านี่ไม่ใช่สำหรับฉัน แม้ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจก็ตาม และใช่ มันยากลำบาก มันเจ็บปวดที่สุดในจุดแรก วันแรก สัปดาห์แรก เดือนแรกหลังจากปล่อยวาง คุณจะสงสัยในตัวเอง คุณจะเหงา คุณจะต้องการถึงกลับไป แต่ถ้าคุณยังคงไป ถ้าคุณยังคงให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณยังคงใจดีกับตัวเองในกระบวนการนี้ บางสิ่งจะเปลี่ยนแปลง วันหนึ่งคุณจะตระหนักว่าคุณไม่ได้คิดถึงมันทุกวินาที วันหนึ่งคุณจะตระหนักว่าคุณไม่ได้ตรวจสอบโทรศัพท์ของคุณ หวังว่าจะได้ข้อความ วันหนึ่งคุณจะตระหนักว่าคุณหัวเราะอีกครั้ง ว่าคุณมีความฝันอีกครั้ง ว่าคุณรู้สึกเหมือนตัวเองอีกครั้ง หรือบางทีไม่ใช่ตัวเอง บางทีเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง เวอร์ชั่นที่รู้ว่าพวกเขาคู่ควรกับความดี เวอร์ชั่นที่เข้าใจขอบเขตของพวกเขา เวอร์ชั่นที่ไม่กลัวที่จะเดินจากสิ่งที่ไม่ให้ความรู้สึกถูกต้อง และนั่นอาจจะเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่การปล่อยวางให้คุณ มันไม่ใช่แค่อิสรภาพจากสิ่งที่คุณปล่อยไป มันเป็นการค้นพบว่าคุณเป็นใครเมื่อคุณไม่ถูกกำหนดด้วยมัน คุณรู้หรือไม่ว่ามีคำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่าคินซุคุโรย มันเป็นศิลปะในการซ่อมแซมเครื่องเคลือบดินเผาที่แตกด้วยทอง แทนที่จะพยายามซ่อนรอยแตก พวกเขาเน้นให้เห็นมัน เขาเติมมันด้วยทอง และสร้างให้มันเป็นส่วนหนึ่งของความงาม นั่นคือสิ่งที่การปล่อยวางทำกับคุณ มันแตกคุณ แต่เมื่อคุณรวมชิ้นส่วนกลับมา คุณไม่ได้เหมือนเดิม คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณสวยงามกว่า เพราะรอยแตกของคุณไม่ใช่แม้ว่ามีมันอยู่ ทุกคนที่เคยปล่อยวางบางสิ่ง มีรอยแตก และทุกรอยแตกนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พวกเขามีความกล้าที่จะให้ตัวเองมีโอกาสได้รับการเยียวยา ดังนั้น ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ปล่อยวาง ถ้าคุณกำลังดิ้นรน ถ้าคุณกำลังสงสัยในตัวเอง ฉันอยากให้คุณรู้อะไรบางอย่าง คุณไม่ได้อ่อนแอ เพราะคุณปล่อยวาง คุณกล้าหาญ คุณไม่ได้ยอมแพ้ คุณกำลังสร้างพื้นที่สำหรับบางสิ่งที่ดีกว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณกำลังเรียนรู้ และถ้าคุณมีวันที่คุณต้องการถอยกลับไป ถ้าคุณมีช่วงเวลาที่ความสงสัยเข้ามาคืบคลาน ถ้าคุณมีคืนที่ความเหงารู้สึกท่วมท้น นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังทำผิด นั่นหมายความว่าคุณกำลังรักษา การรักษาไม่ได้เป็นเส้นตรง บางครั้งมันรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ก้าวหน้าเลย แต่คุณก้าวหน้า ทุกวันที่คุณเลือกตัวเอง ทุกวันที่คุณเลือกอนาคตของคุณเหนืออดีตของคุณ ทุกวันที่คุณก้าวไปข้างหน้า แม้ว่ามันจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ คุณกำลังก้าวหน้า และวันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไปที่จุดที่คุณอยู่ตอนนี้ และคุณจะภูมิใจในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ คุณจะภูมิใจในตัวเองสำหรับความกล้าที่จะปล่อยวาง คุณจะภูมิใจในตัวเองสำหรับความมุ่งมั่นที่จะสร้างบางสิ่งใหม่ และคุณจะภูมิใจในตัวเองสำหรับความรักที่คุณแสดงให้ตัวเองเห็น โดยการเลือกสิ่งที่ดีกว่า เพราะนั่นคือสิ่งที่การปล่อยวางเป็นจริง ๆ มันเป็นการกระทำแห่งความรักตนเองที่ลึกซึ้งที่สุด มันบอกว่า ฉันคู่ควรกับความดี ฉันคู่ควรกับความสงบสุข ฉันคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ยกระดับฉัน กับงานที่เติมเต็มฉัน กับชีวิตที่รู้สึกเป็นของฉัน และฉันยอมที่จะนั่งกับความไม่สบาย ฉันยอมที่จะผ่านความเจ็บปวด ฉันยอมที่จะก้าวเข้าสู่ความไม่แน่นอน เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่รอฉันอยู่อีกด้านนั้นคุ้มค่า และคุณรู้อะไรไหม มันคุ้มค่า คุณคุ้มค่า ดังนั้นถ้าคุณยังคงยึดติดกับบางสิ่ง ถ้าคุณยังคงรอเวลาที่เหมาะสม ฉันอยากให้คุณรู้ว่า เวลาที่เหมาะสมคือเมื่อคุณตัดสินใจว่ามันเป็น คุณไม่ต้องรอให้สถานการณ์เลวร้ายลง คุณไม่ต้องรอให้ทุกคนเข้าใจ คุณไม่ต้องรอจนกว่าคุณจะแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแค่ต้องเลือก เลือกตัวเอง เลือกอนาคตของคุณ เลือกความเป็นไปได้ และเมื่อคุณทำ เมื่อคุณในที่สุดปล่อยวาง จิตใจของคุณจะทำสิ่งที่มันได้ถูกออกแบบมาให้ทำ มันจะเยียวยา มันจะปรับตัว มันจะเติบโต แล้ววันหนึ่ง คุณจะตื่นขึ้นมา และตระหนักว่าสิ่งที่คุณคิดว่าจะทำลายคุณ กลับสร้างคุณขึ้นใหม่ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากมัน กลับเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถเติบโตได้ด้วยมันอยู่ การปล่อยวางไม่ได้จบชีวิตของคุณ มันเริ่มมัน และบางทีนั่นคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับจิตวิทยาของคนที่ในที่สุดปล่อยวาง พวกเขาไม่ได้แค่รอดชีวิต พวกเขาเจริญรุ่งเรือง พวกเขาค้นพบความแข็งแกร่งที่เขาไม่รู้ว่าเขามี พวกเขาพัฒนาความเมตตาต่อตัวเองที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาคู่ควร และพวกเขาสร้างชีวิตที่รู้สึกเหมือนเป็นของเขาจริงๆ และหากคุณยังคงยึดติดอยู่ หากคุณยังต่อสู้ หากคุณยังสงสัยว่าคุณจะผ่านมันไปได้หรือไม่ ให้ฉันบอกคุณว่า คุณทำได้ คุณทำได้ เพราะในตัวคุณแล้วมีความแข็งแกร่งเดียวกันกับคนทุกคนที่เคยปล่อยวาง คุณมีความกล้าหาญเดียวกัน คุณมีความสามารถในการเยียวยาเดียวกัน คุณแค่ต้องเลือกที่จะเชื่อมัน แล้วเริ่มต้นเดินหนทางแห่งการปล่อยวาง และบนหนทางนั้น คุณจะค้นพบว่าคุณเป็นใครจริง ๆ เมื่อคุณไม่ถูกมัดอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่เพื่อคุณอีกต่อไป